สวัสดีครับ เรากลับมาอยู่กันในพืชเจอกับซอมบี้ภาคที่สองนะฮะ สำหรับพืชตัวเอกพืชที่เป็นพรีเมียมในวันนี้นะครับ คือเจ้า Tumbleweed นะครับ เจ้าก้อนเราจะพบเห็นได้ตามทะเลทรายหรือว่าในหนังที่เป็นหนังคาวบอยอะไรอย่างนั้นนะฮะ กลิ้งตามพื้นไปนะครับ คือเจ้าตัวนี้นะฮะ เจ้า Tumbleweed ราคา ห้าสิบ ดวงอาทิตย์ recharge ห้าจุดห้า วิ damage น้อยมากเลยนะครับ สิบห้า damage multi-shot นะครับ สามารถยิงได้หลายครั้ง เป็นพืชที่อยู่ในตระกูล Appeasement นะครับ สามารถใช้มิ้นที่เราใช้บ่อยๆ ตัวนี้นะครับ boost ได้นะฮะ เจ้า Tumbleweed นะครับ มันจะเป็นการกลิ้งไปในช่องนั้นๆนะครับ สามารถเด้งกับซอมบี้ได้ ทำให้ซอมบี้ถอยหลังไป หรือว่า stun หรือว่าเด้งออกไปเลยก็ได้นะฮะ special ก็คือสามารถติดไฟได้เมื่อผ่านเจ้าต้นไม้ไฟนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ นะฮะตัวนี้ แล้วก็อันนี้ได้มาแล้ว ส่วนตัวนี้ก็ได้มาแล้วเหมือนกันนะฮะ Puffball แต่ว่าเก็บไว้ก่อนแล้วกันทีละตัว ลองกับด่านง่ายๆก่อนนะฮะ ดูว่ามันใช้งานยังไง ไปที่โซนอันนี้ละกัน อียิปต์ น้ำ เดี๋ยวดิ รอแป๊บหนึ่ง คนก็ฟาร์มอยู่เห็นไหม เอาเห็ดมาอีกอันหนึ่ง แสงมา มาแล้ว อ่ะ Tumbleweed นะฮะ กลิ้งไปตามช่อง ชน ชนป้ายก่อน ทำไมมันเบาจังเลย อ๋อ damage มันน้อย damage มันน้อยมาก cooldown เร็วมากฮะ ชนไป ถอยหลัง มันชิ่งได้ มันเหมือนโบลิ่งเลยอะ ใช้ ห้าสิบ ดวงอาทิตย์นะฮะ ปล่อยได้เรื่อยๆ stun ครับ ถอยหลังอีกแล้ว เอานี้มาวาง แล้วก็ผ่านไฟไป ติดไฟ แต่ก็ไม่ได้แรงขึ้นสักเท่าไหร่ เฮ้ย มันจะถึงละ ไม่เห็นมันจะเด้งออกไปเลย ชนอย่างเดียว เด้งออกไปหน่อยสิ มีแต่ถอยหลัง อันนี้ด้วย เฮ้ย เดี๋ยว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  เริ่มละ เริ่ม เริ่มมาแล้ว อันนี้ไป นี่ไง กลิ้งไปแล้ว โอ้โห โดนหลายอันฮะ กว่าจะล้ม ข้อดีคือมันโดนซอมบี้เยอะหลายตัว แต่ damage น้อยกลิ้งไปเลย ถ้าเกิดดวงดีคือจะโดนแบบนี้ใช่ไหม ถ้าชนแล้วกลิ้งก็โชคดีไป ถ้าชนแล้วไม่กลิ้งคือต้องลุ้น อันนี้มา ถอยหลังไปก่อน อันนี้มา อันนี้มา เอาไฟไหม้เลย อ่ะ Appeasement มา กลิ้งดูสิ มันเปลี่ยนร่าง อันใหญ่ขึ้นครับ มิ้นมาใหม่ มิ้นมาใหม่ พอใช้ตอนที่วางมิ้นนะฮะ เป็นก้อนใหญ่ขึ้น ติดไฟด้วย อ่าฮะ แต่ว่าก็ยังไม่แรงอยู่ดีนะฮะ มิ้นมามิ้น วางมิ้นก่อน อันนี้ไป นี่ติดไฟก้อนใหญ่ ข้างล่างหน่อย ต้องรีบวางครับ ต้องรีบวาง เออ มันจำกัด มิ้นมา วางก่อน อันนี้ไป ยิงไป อ่าฮะ ไม่ค่อย work เท่าไหร่ โบลิ่งน่าจะ work กว่านะ อาจจะเป็นเพราะว่าเลเวลน้อยด้วยมั้ง แต่พืชตัวอื่นเลเวลน้อยก็ไม่แบบขนาดนี้นะ พอใช้งานได้อยู่ เอามิ้นมาอีก กิ้งไป อันนี้มาก่อนแล้วกัน กิ้งไป กิ้งไป อันนี้ด้วย ช่วยหน่อย ตันหน่อย กิ้งไปข้างบน อันนี้ยิงไป ช่วยสตันหน่อยครับ มิ้นมา วางไป กลิ้งไป นี่ ขนาดก้อนใหญ่นะ ครั้งที่แล้วถึงไหนถึงตรงนี้ โอ้โห เป็นด่านที่เป็นหัวกะโหลกด้วยฮะ มันหมายความว่ายังไง เลือกพืชได้อันนี้ โอเค ซื้อมาแล้วก็ต้องมา นายคือพระเอกของเรา อ่า เหมือนเดิมนี่นะ มา เดี๋ยวให้แนวหลัง อ๋อ ต้องช่วยป้องกันอันนี้ด้วย เจ้าแฟตบีด เก็บมา เด้งกลับไปสิ เด้งกลับไป เออ ไม่เด้งด้วยนะ ยืนนิ่ง น่าจะติดสตัน โอเคครับ แล้วก็อันนี้มาข้างหลัง ช่วยก่อน อันนี้ยิงไป นี่กระเด็นไปเลย อันนี้ไป อันนี้มาช่วยหน่อย ทอดวูชมา มิ้นมาก่อน ข้างบน อันนี้อยู่ข้างหลัง กิ้งไป อันนี้มา มันเริ่มมาเยอะแล้ว เริ่มมาเยอะแล้ว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อ่า กลิ้งไป กลิ้งไป อันนี้มา ตัวยิงมา มาช่วยหน่อยข้างหลังตรงนี้ ดีที่สโลว์ได้นะฮะ กลิ้งไป อันนี้กลิ้งไปข้างบน เพิ่มหน่อย ทอดวูดมา กลิ้งไปข้างบน ตรงนี้กลิ้งไป เอาอีกแล้วตัวหมุนมาอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนมิ้นมา จัดการตัวนี้ไป อือทั้งแถวเลย ตัวมีไม้นี่แบบ มันน่าหงุดหงิดมาก ชอบตีพืชเรา เห็ดมา กลิ้งไปข้างบน อันนี้ช่วยหน่อย กลิ้งไปตรงนี้ มิ้นมา มิ้นมา ข้างบน โอเค กลิ้งไป นั่นแหละ กลิ้งไป มีตัวใหญ่ด้วย อ้าว ไม่ให้เลือกพืช อันนี้ต่อย แฟตบีดมา ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย อ่ะ ตรงนี้ข้างหลังไป ข้าวโพดมา เพลงมา เดินเร็วขึ้น อ๋อ กีตาร์มัน อันนี้ด้วยเหรอ เดี๋ยวสิ ตีพืชเราแบบอันนี้เลยอะ What ข้าวโพด ข้าวโพด ตัวใหญ่คือมันทุบแล้วพืชเรากระเด็นเลยฮะ ต้องใช้ตัวต่อยอยู่ข้างหลัง เอาใหม่ มาแล้วตัวใหญ่ โอ้โห ต่อยไป โอ้โห มันยากเกินไปอันนี้ แถวกลาง แถวที่สองตรงนี้ อันนี้ รีบต่อยหน่อยตรงนี้ โอ้โห แล้วจะรอดได้ยังไงล่ะเนี่ย มันจะรอดได้ยังไง <laughs> ถามหน่อย แกให้พืชมาแบบอ่อนแอมากเลยอะ ไอตัวใหญ่นี่จะจัดการยังไงอะ โอ้โห อาจจะต้องหาวิธีวางใหม่ โอเค โอเค รอบนี้พอได้หน่อย ข้างบน แฟตบีดมา อือฮึ แฟตบีดมาอีก ตัวใหญ่มาแล้วครับ อันนี้ไปก่อน อืม อ่า อันนี้มา แฟตบีดมาตรงนี้ จะสู้กับตัวใหญ่ยังไง เราจะ โอ้โห มันตีหลายช่องอะ แฟตบีดตรงนี้ ตัวต่อยข้างหลัง ต่อยไม่ถึงอีก โอ้โห เดี๋ยวนะ ฟีดก่อน เออ โอ้โห ไม่ใช้ไม่ได้ <laughs> ตัวต่อยมันต่อยไม่ถึงอะ เออ ติดไปอันนี้ กลิ่นเหม็นไป นี่แค่เวฟแรกนะฮะ แฟตบีดมา แฟตบีดมา มาอีกแล้วตัวใหญ่ มาอีกแล้ว เอาโพดตรงนี้ไป ไอตัวไม้นี่ก็ตีพืชเราจังเลย ต่อยข้างหลังไป อันนี้ย่อส่วนไปอือ เอาย้อนกลับไม่ใช่ย่อส่วน อ่ะฮะ ตรงนี้ไป แฟตบีดวาง เหมือนข้าวโพดไม่ยิงตัวใหญ่แฮะ ยิงหรือเปล่าเนี่ย หรือว่ายิงแล้วไม่โดน แฟตบีดมา โอเค เดี๋ยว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 ตรงนี้ก่อน อ่าฮะอ่าฮะ ตัวต่อย อันติมาแฟตบีดมา อันติไปฮะ อืม ยังไม่ล้ม ตรงนี้แฟตบีดไป อืมก็ยังไม่ล้ม ตัวต่อยมา damage มันน้อยมาก เออล้มไปแล้วข้างบน ข้าวโพด ข้าวโพด ulti หน่อยตรงนี้ อันนี้ด้วยไม่ทันแล้ว มันเข้ามาใกล้แล้วแฟตบีดมาข้างหลังตรงนี้กองเป็นกลุ่มเลยฮะตรงกลาง แฟตบีดข้างล่างมาอีกตัวหนึ่ง เออ แฟตบีดมาตรงนี้ อืม ดมกลิ่นนี้ไป ข้างบนน่าจะโอเคแล้วเอออย่าตี เอ้ยดีที่ไม่โดน อันไหนอันไหนอันไหนที่ไม่น่าจะรอด อันนี้วางก่อนย้อนกลับไปเลยพวกแก โอ้โหมันมาอีกตัวหนึ่ง มันมาอีกตัวหนึ่ง <laughs> พร้อมเพรียงกันดีมากเลยพวกนาย ขยันกันดีนะ อันนี้ไป เออ อันนี้ต่อยไป อันนี้ต่อยไป ข้าวโพดข้าวโพดแปะหน้าหน่อย ข้าวโพดแปะไป วางตรงนี้ อืม แปะไปข้าวโพด ข้างบนไหวไหมเนี่ยอันนี้ดมนี้ไป เออข้างบนโอเค ตีเหรอตีเหรอ อันนี้ไป อ่าฮะ slow ไป slow ไป แฟตบีดไปแล้วเย้แฟตบีดมา ulti หน่อย เออ ได้หรือเปล่าไม่รู้ ตีไปก่อน เรียบร้อย ขอบใจนายนะข้าวโพดกับแฟตบีด ตัวต่อยด้วย เราจำชื่อนายไม่ได้ เห็ดมาอีกอันหนึ่ง ถอยก่อนไหมอะถอยไปก่อน stun ครับ เงินมา stun แป๊บเดียวด้วยนะไม่นาน ไปอีกรอบหนึ่งไป stun อีก อันนี้มาโอ้โห โอเคอันนี้ไป สามอันยังไม่รู้เรื่องเลยนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้ว ยังอยู่ ข้าวเหนียวมา นี่ข้าวเหนียวมีประโยชน์กว่าเยอะ แต่นายไม่ใช่พระเอก นายเป็นพระเอกคลิปที่แล้วไปแล้ว วันนี้ของเพื่อนนาย ระเบิดไปผลักไปอีกถอยไปอีก นี่วางไว้ฮะ มาแล้วมาแล้ว มาเลย ยิงไปมาหลายตัวด้วย มิ้นมาก่อนมา แล้วก็มาเลยกิ้งมา กิ้งไปก้อนใหญ่ไปอันนี้มา มีอ๋อเตะเพื่อนมาตัวพายุ โอเค อันนี้มานี่ ข้าวเหนียวมา กลิ้งไปกลิ้งไป ไม่ต้องห่วงเจอข้าวเหนียวนืด ข้าวเหนียวระเบิด กลิ้งไป กลิ้งไป มันตีมามิ้น กลิ้งไป กลิ้งไป ก้อนใหญ่ ข้างบนเตะเพื่อนมา กลิ้งไป กลิ้งไปหมด อืม เย้ กระเทียมครับ โอเคฮะคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ